ครับ
โดน
ไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นตอนนี้จะขึ้นไหมขึ้นแล้วครับเริ่มแดงขึ้นมาแล้วครับ
มายัง
เริ่มแดงขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้
โอ้ยใส
ย
กับข้าวครับกับข้าว สู้เขาอย่ายอมอย่ายอม
ครับดีครับ
คันนั้นเอ้ยป๋ายอมนี่นะ
สองตัวสามตัวแบบแม่
ต่างก็จะไม่ขาวขาวสามสามสองสอง
สองปะโชเอฟ
หนึ่งสอง
สองตัว โอ้โห
ไปครับยาวไปเอาจับโยนโอ้ยใส่ปลาทรายเนาะ
แน่นอนเลยครับทีนี้ ถ้า ทางนี้ก็ไม่เรือก็ไม่เมาเท่าไหร่
ข้าวครับกับข้าวครับ ยาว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 ครับ
โอ้ปลาเลยนะเหาหลาม
เอาหลาม
ไปครับ โอ้โห แดงเถือกครับผม
เอาเหา
เอาเหยื่อล้วงเอาเหยื่อก่อน ข้างหลังจะหมดยังหมดแล้วเอาเหยื่อ
มึงไม่ต้องบอกมึงมันเมาอยู่แล้ว
ครับ ทั้งตูดทั้งปากออกหมดเลยนะห้องน้ำ
อ้วกเหรอ
เออ แต่ดีขึ้นว่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอ
โล่งปะ
วอกาแฟป่ะ
ไม่เอาแล้ว นี่ผมกินกาแฟเนี่ยอาการออกเลย
กินไม่ได้ใจสั่นแล้วก็กินข้าวไปอ่ะ
ข้าวไม่กล้ากิน
กลัว
ไงสนุกไหม มาแล้วมายังไม่ทันเลยตอนเล็กบอกถามว่าสนุกไหมไงครับสบายไหม
สบายครับทั้งปากทั้งตูดไปหมด
<laughs> ออกทะเลครั้งแรก นี่คนเก่งเราอยู่นี่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนี่
สามินเชื่อสามินเลยว่ะกูยอมเลยว่ะ
เอา
เนาะ
<laughs>
ไม่มีอาการเลยเหรอ
เขาเฉยๆมั้งก็รู้สึก
ก็ซ้อมเมามาแล้วเมื่อคืนเรานะเราสองคนเราซ้อมเมามาแล้ว
กาแฟก็ไม่มี
ปลาอ้วกเลยเหรอแก
พวกหมดเลยที่กินในสับปะรดออกมาด้วย พายสับปะรดอ่ะ
รถกินตอนไหนอ่ะ
พายสับปะรดน่ะขนมปังวอไปไหน
ไว้ทำเหมือนบ้างนั่นแหละ
เอาน้ำเอาน้ำไม่มีข้างใน
ตามมาครับตามมาติดๆโอ้สายแดงใหญ่
เธอลืมปลาเก๋าอีกแล้วครับท่าน
นี่มึงเปิดเบสเปิดเบสยังไง
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยไง
เปิดเบสเปิดเบสนี
จะ
แกเขามันน่าดู
่
ไม่แก้ไงชูนิ้วด้วย
<laughs> ได้มีการมาเล่นกล้องด้วย
ด้วยเปิดเบส
นี่กูเก่าแน่นอนใช่ไหม ต้องตกอย่างนี้
ไม่เอาขึ้นดีกว่าไต่ให้มันปล่อยไปเลย
อุ้ยอย่าเดี๋ยวปลาอินทรีมากิน มันจะไปแย่งขาต้อนนะ
บายปลา
เอ้
เป็นไง
เลย
ปลาทูปลาท
เป็นไง
ยปลาทูปลาทูปลาทูขังขังครับขัง
ู
ขังไว้ทำเหยื่อล่อปลาใหญ่ เป็นไงครับความรู้สึกมันปะจ๊ะค่ะ
มันครับ ผมขับแท็กซี่นะครับ ใครบอกขึ้นรถผมบอกว่ามาจาก ไต๋ชิตนะครับผมลดให้เลยครับ
โอ้ยยา
10% เป็นไง 10% แต่ต้องนั่งจากตลาดมินไปแค่สี่แยกตลาดมินนะครับ
ไอ้ยา ที่เหลือต้องเสียตังค์
ใช่
<laughs>
ลดให้เลย 10% ครับ
บรรยากาศ
สู้ครับมีสู้มีเถียงครับตอนนี้มีเถียงครับ
มาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวตะกร้าหล่นหนู
มีเถียงครับ มีเถียงครับ เห็นแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
มายังมายัง
หนู
มาแล้วครับ
โอ้โหใส่ป่า
ว้า
อุ้ยปลาอะไรวะ
ปลาแรงใหญ่เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ใหญ่
อ๋อดีโด
โอ้ย
ปลาใส่ฝ่ามือโอ้โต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 
ตัวนะครับตัวนะครับ
ครับ
นี่สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
โอ้ติดนิดเดียวเอง
พอแล้วมิ้นเลย
เออ
เยอะมาก
ไป
เอาลงถังเลยโอเค
เรา
เดี๋ยวเอาลงถังมาเลยครับ
เฮ้ย
คือโอ้ยลงเข่ง
โอ้ยลงไปในนั้นอีก
ไปไหน
ในเหยื่อไงเดี๋ยวมันจะไปกินเหยื่อในนั้นหมด
<laughs> เอางั้นเลยนะ <laughs> ไปไหนนะมันไปไหนนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันไปกินเหยื่อในนั้นหมดเอาออกเอาออก
โดนโดน
ยังไม่ขึ้นตอนนี้จะขึ้นไหมขึ้นแล้วครับเริ่มแดงขึ้นมาแล้วครับ
มายัง
เริ่มแดงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับโอ้
โอ้ยใส
ย
กับข้าวครับกับข้าว สู้เขาอย่ายอมอย่ายอม
ครับ
กระโดนครับ
เดี๋ยว ผมจะโชว์ตัว
ข้างหน้ากระโดนครับข้างหน้ากระโดนครับ
ผมจะโชว์ตัวใหญ่ๆให้
ข้างหลังก็โวยวายครับมาแล้วครับ ปื๊ด มา ข้างหลังก็ไม่ยอมอ่ะ ข้างหลังก็ปลด เดี๋ยวจะ แข่งกันว่าใครจะได้มากได้น้อย <laughs> ยังไงมันยังไง
ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมครับ
ข้างหลังโวยวายอะไรอีก ไม่ยอมอีกเหรอ
ยอมไม่ได้
<laughs> สนุกสนานครับ
โอ้ย
ข้างหลังครับส่วนข้างหลังเนาะ ขึ้นมายัง โอ้ยโซะ โซะปลานินปลานิน ยกขึ้นมาก่อนครับไกด์มันเข้านู่น ไกด์มันเข้าหรอก
ปลานินปลานิน
สวยงามสวยงามครับ เอาต่ำๆไหม
ขึ้นเหรอ
จับปลาไงจับปลาแล้วก็นั่นแหละ
นี่ครับเก๋าครับผมเก๋าไม่เก๋าดูครับเก๋าไม่เก๋าดูครับ
ต่อไว้นี่ ฮะ
เก๋าครับวันนี้เก๋าที่สุดแล้วดิในเรือลำนี้ครับเก๋าที่สุดครับ
เจ้า
เก๋าไปสองวันนี้
สวยงาม ฐานระเบียบ สวยงาม
อีกสัก คนละไม้สองไม้ ให้เราเต็มเคก่อน
<laughs> ผู้นำเรานอนอย่างเดียว <laughs> ปวดท้องหายยังดีแล้วเนาะ
ดีมันดีขึ้นแต่ถ้าไปจ้องเหมือนที่ไอ้ที่สายบอกอะเรียบร้อย
ต้องมองไกลๆครับ
ถ้ามองใกล้ๆเรียบร้อยเลย
เราตกปลาไงเราก็ต้องเพ่งปลาไงมันอยู่ใกล้ๆไงลึกลักลึกลักมันหลอกตา
แรกๆมันก็นานหน่อยนะแต่พอนั่นมาสักแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นทีเลยทีนี้
<laughs> เดี๋ยวมันพักก่อนไม่ไรหรอกคนตกเยอะแยะเลย สองคนนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน จะบอกใคร
นี่จริงๆนะถ้าไต่ให้คนขึ้นมานะที่เป็นคู่ขาเขาเนี่ย
เหรอ
ที่เป็นคู่หูเขาเนี่ย
ทีหลังเฮียไม่ต้องมาไงเอาหลานมา
ก็ผมก็ไม่จะผมก็บอกว่า ผมคอยบนฝั่งก็ได้
นั่นน่ะแล้วก็มาแล้วก็มาบอกไม่ต้องมาแล้วก็เอาหลานมา
แต่ก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบไหนทีนี้รู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วต่อไปคุณอยู่บนฝั่งเนาะ <laughs>
อยู่บนฝั่งแล้วกัน เดี๋ยวที่หลังมาให้เด็กๆมาเลย
เจ๋วเจ๋วเฮ้ยฟังไว้นะพ่อพูดอะไรนะฟังไว้นะ
ใส่แล้วครับมาแล้วฝั่งนี้เฮ้ย
<laughs> ร้องอะไรเนี่ย
หายแล้ว หายแล้วโอ้โห งานงอกแล้ว
ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อนปลดปลา
หมด
ปลดปลาก่อนปลดปลาค่อยปลดเบ็ดเอาคันเบ็ดวางไว้ครับปลดปลาก่อนอย่ายกอย่ายกปลดปลาออกก่อนเดี๋ยวมันจะพันครับปลดปลาออกก่อนครับ ข้างหน้าโอ้ยไซ เอาต่างคนต่างไม่ยอมครับเอา
คุณว่าป่าแม่คุณป่าแม่
เป็นไงครับ นะเหมือนในคลิปไหมว่ามาเองก็ดูคลิปอยู่ที่บ้าน
มัน โอ้โห ถ้าไม่ลองไม่รู้อ่ะ
อันนี้ครับ ต้องมาลองต้องมาลอง
ต้องมาลอง
ต้องมาลองต้องมารู้แต่ต้องเตรียมถ้าไม่เคยมาก็
ไม่มีเงียบ ไม่มีเงียบถ้าไม่เมานะ
ถ้าไม่ต้องนั่นแหละไม่เมาอย่างเดียว
ถ้าใครมาไม่เมานะผมบอกได้คำเดียวว่า
หัว
สนุก
สนุกครับ
สนุก สนุก แต่ที่ไม่ค่อยสนุกนี่มันคือมาเมาหนักก็
ตื่นเต้นเมื่อคืนพักผ่อนน้อย
ตื่นเต้น
ครับชมกันยาวๆครับ
ผม ขอแนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วคุณจะสนุกกับมัน
อ่ะลุ้นกันต่อเนาะ คันนั้นป่ายอมนี่นะ
สองตัวสามตัวแบบนั้น
ต่างก็จะไม่ขาวขาวสาม
เจ๊ตัวขาวสองปะโถเอฟ
สามหรือสองสอง หนึ่งสอง
ลุก สองตัว โอ้โห
ไปครับยาวไปเอาจับโยน
แน่นอนเลยครับทีนี้
โอ้ยไซปลาทรายเนาะ
ว่ามาอย่างนี้ก็ไม่เรือก็ไม่เมาเท่าไหร่
ข้าวครับกับข้าวครับ ยาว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 ครับ
ปลาไม่เมาเรือปลาเยอะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยังครับ
ปวดขี้เลย
เหนื่อยยัง
ปวดขี้เลย
ปวดขี้อ่ะ
ไป มัวแต่เก่งไงกัดฟันแล้วขยุ่มตูดไม่ได้ไง หนุ่งหนานหนุ่งหนาน เอาเต็มที่ครับขอให้มีความสุขกับการตกปลาครั้งแรก เอา เมาเป็นเมาตกไปอ้วกไปลองเอาคอนเทนต์นี้มาเอาแล้วครับลมตีขึ้นอีกแล้ว
ผมมองไปไกลเลย
มาไกลๆหลับตาปลดเอา
ใช่ กดนี่ไปไหนก็
เอาหลับตาปลดเอาครับเรามีมือข้างหลังอยู่สองมือนู่น เดี๋ยวไปดู ข้างหลังเต็มตะกร้ายังจะเต็มตะกร้าอีกแล้วโอ้ย
เรือเกี่ยวเหยื่อแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวผมไปเอาเหยื่อมาให้ หรือจะไปเอาเอง
เรือเองได้
นะเอาไปเองก็ได้เดี๋ยวจะเอาปลาไปแช่ด้วย นะ เนี่ยตกปลาสดแล้วกินปลาเน่าไม่ได้นะแป๊บเดียวครึ่งตะกร้าแป๊บเดียวครึ่งตะกร้า เป็นไงครับอยากได้คิดไว้ไหม
ยอดครับ
<laughs> เอาเนี่ยดูแต่คลิป ดูแต่คลิปพอมาสัมผัสเองมั่งอันนี้แหละเอาให้เต็มที่
โอ้ปลาเลยนะเหาหลาม
เอาหลาม
ไปครับ เอาโอ้โห แดงเถือกครับผม
เอาเหา
เอาเหยื่อเอาเหยื่อล้วงเอาเหยื่อก่อน ข้างหลังจะหมดยังหมดแล้วเอาเหยื่อ
เข้าไปเอาวัวแวง
<laughs> สนุกโดนบ้างแล้วเว้ย
มีอารมณ์อีกนะไหนยังมีอารมณ์อีกนะ
เอ้ยนี่ครับผลงานเราครับทริปแรกที่ลงเรือตกปลา
ครั้งแรกต้องขอร้อง
เฮ้ย
ครั้งแรกต้องขอร้องเลย
ต้องขอร้อง
บอกอย่าพึ่งยังไม่อ้วกเลย
ขอร้องสายปลากลับ
บอกยังไม่อ้วกเลยจะเอาให้อ้วกไม่ยอมอ้วก
แต่ปลาพวกปลาเก๋านี่เขาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ต้องต้มอย่างเดียว
ทอดกรอบๆซดน้ำ
ทอดกรอบๆต้มน้ำ
ไม่
เอาละครับ
ปลางงอยู่เนี่ย
เอานะครับสามตะกร้าน้อยๆนะครับ แล้วก็อีซีกายพันธุ์ก็เป็นอันว่าถือว่าประสบความสำเร็จเนาะกลับออกทริปทะเลนั่งเรือตกปลาครั้งแรกเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บาดเจ็บไปถาม
อันนี้มันปนกันไม่ได้เลยใช่แช่ไปในนู้นเลย
ได้เลยได้เลยลงรังเลย
เอางอไปแต่ยังงอเลย
ลงรังเลยครับ
จับผม
โอ้ยถ้าเราได้หกตะกร้า